ขอประเดิมเริ่มเรื่องพี่น้องหน้าขึ้นในฉากแรก ขอประเดิมเริ่มเรื่องขึ้นในฉากแรก ขออย่าแยกยกยัง อวาเดถึงวังชัย นามธาโนโพพิสารราชวังพลายองค์ราชาแสงอาทิตย์ มีพระแม่เจ้าสุจิตรา ตั้งแต่เท้าใดทะเลิงหรือทวัญญาราช มีอำนาจไปทั่วทุกที่สา ประชากรสุขเกษมเปรมปรีดาทั่วพาราราษฎร ของเราไม่ร้อนใจ พอรัฐกับรัฐมิได้ประหัตหรือประหาร ต่างประสานสามัคคี เมืองเรามีแต่สุขสันต์ จนเท้าได้มีโอรสทศไกรพระบัวในสุริยา ลูกนาพระกุมาร ทรงให้ศึกษาก็เสร็จสมดังใจนึก รู้ตื้นลึกด้านกฎหมาย ที่ในฝ่ายสถาน รัฐศาสตร์เศรษฐศาสตร์ชาติเชี่ยวชาญ แต่ยังขาดการศึกษา อ่อนในทางพระวินัย อยากให้เจ้าเรียนร่ำลูกนาวิชาธรรมะ ได้ศึกษาไสยเวท ที่ในทางเพศไสย แม้นรู้แจ้งเห็นจริงประจักษ์ใจหวังจะมอบพระชัย ให้ลูกชาย สุริโยโผล่ส่องทั่วท้องฟ้าสุริยาเข้ามากราบ บิดาหน้าบังคมถวาย องค์ราชากับพระนาง ประทับอยู่ข้างลูกชาย ท่านสาธยายนำข้อความ ออกขึ้นมาตามเรื่องราว ออท่านสาธยายนำข้อความ ออกขึ้นมาตามเรื่องราว นี่ลูกเอ๋ย สุริยาลูกชายของพ่อ ก่อนอื่นเกล้ากระหม่อมเจ้าฟ้าชายสุริยาขอกราบถวายบังคมพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อและก็เสด็จแม่ที่เคารพ นั่งตามสบายเถอะนะลูกนะ สุริยา
สวัสดีนะ สุริยาลูกชายของแม่ นั่งตามสบายนะลูกนะ
พระเจ้าค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่ วันนี้เสด็จพ่อเสด็จแม่เรียกเกล้ากระหม่อมเจ้าชายสุริยาขึ้นมาตั้งแต่ตอนเช้า ไม่ทราบว่ามีเรื่องอันใดพระเจ้าค่ะ วันนี้ที่พ่อเรียกเธอขึ้นมาเนี่ยลูกเอ้ย สุริยา ก็มีเรื่องสำคัญที่เราจำเป็นจะต้องพูดคุยกันนะลูกนะ เรื่องสำคัญในวันนี้ที่พ่อจำเป็นจะต้องพูดคุยกับเธอนั่นก็คือ เรื่องตำแหน่งองค์ราชาคนต่อไปในนครโพธิสารแห่งนี้ลูก พ่อเองคือองค์ราชาแสงอาทิตย์ผู้ปกครองพระมหานครโพธิสารแห่งนี้ ก็เป็นเวลาหลายปีที่พ่อได้ทำหน้าที่เป็นองค์ราชาดูแลพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะลูกเอ้ย ทีนี้พ่อเองในตอนนี้เนี่ย ร่างกายมันก็เริ่มไม่ค่อยไหว เธอเข้าใจไหม พ่อแก่แล้วลูก ชราภาพเต็มทีแล้ว เยี่ยวไม่พ้นหัวเข่า เดาก็ไม่รอดแล้ว ไม่ได้แข็งแรงเหมือนกับน้าแกนคนขับแมคโครลูก ยังไม่ได้หนุ่มไม่ได้แน่นเหมือนกับน้องเอกมือซ้ายโกฮอตนะลูก เธอต้องเข้าใจว่าตอนนี้ร่างกายพ่อเนี่ยแก่มากแล้ว เธอเข้าใจเสียด้วย เสด็จพ่อตรัสเช่นนี้หมายความว่า ถูกต้องแล้วลูก ต่อไปอีกไม่นานเธอจะต้องขึ้นมาทำหน้าที่เป็นองค์ราชาต่อจากพ่อ ทีนี้พ่อเองก็รู้สึกกลุ้มใจอยู่หนึ่งอย่าง พ่อเกรงว่าตอนนี้ความรู้ที่เธอมีเนี่ยมันจะไม่เพียงพอต่อการขึ้นมาเป็นองค์ราชาต่อจากพ่อ เสด็จพ่อพระเจ้าค่ะ มันมีวิชาใดอีกที่เกล้ากระหม่อมยังไม่มีความรู้ เกล้ากระหม่อมเรียนมาหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นวิชาด้านภาษาอังกฤษ ภาษาจีน วิชาคอมพิวเตอร์ ธุรกิจ วิชาต่างๆ มากมายบนโลกใบนี้ เกล้ากระหม่อมก็เรียนมาหมดแล้ว มันยังมีวิชาไหนอีกที่เกล้ากระหม่อมยังไม่ได้ศึกษาพระเจ้าค่ะ เธอยังขาดการศึกษาวิชาด้านธรรมะไงล่ะลูก วิชาด้านธรรมะ ถูกต้องแล้วลูกของพ่อสุริยา ถึงแม้ว่าคนเราจะมีความรู้ก็จริงลูกเอ้ยแต่เธออย่าลืมว่าความรู้จะต้องคู่กับคุณธรรมนี่คือสิ่งของที่คู่กันวันยังครับ คนเราการมาเป็นผู้นำคนถ้ามีแต่ความรู้ แต่ว่าจิตใจคิดแต่จะโกงบ้านโกงเมืองคิดแต่จะทำลายประเทศชาติคนนั้นใช้ไม่ได้ลูก ขอให้เธอได้เข้าใจจุดนี้ไว้เสียด้วยนะ ทีนี้พ่อเรียกเธอขึ้นมาวันนี้ก็จะบอกกับเธอตรงๆว่าพ่อจะส่งเธอไปศึกษาวิชาในด้านธรรมะเธอจะว่าอย่างไรบ้างสำหรับเกล้ากระหม่อมขอให้เป็นไปตามความพระประสงค์ของเสด็จพ่อเสด็จแม่ หากเป็นพ่อว่าเช่นไรเกล้ากระหม่อมพร้อมจะปฏิบัติตาม <laughs> พ่อดีใจที่สุดลูก นี่คือสิ่งที่พ่ออยากได้ยินนะเธอเนี่ยเป็นเด็กดีลูกนะขอให้เธอเป็นเด็กดีเช่นนี้ตลอดไป
นั่นแหละลูกชายของแม่สุริยา ขอให้เธอเป็นคนดีตลอดไปนะลูกนะ ให้เชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่เป็นเด็กเก่งๆเหมือนลูกพี่แววกับน้าสาวเจนนะลูกนะ ดูน้องอายน้องเอิญเนี่ยน่ารักจะตาย
นั่นสิลูกนะ ขอให้เธอได้เข้าใจไว้ใช่ด้วย วันนี้พ่อจะบอกกับเธอว่าพ่อจะส่งเธอไปศึกษาวิชาด้านธรรมะแต่พ่อจะมาถามเธอซะก่อน ว่าหากพ่อจะส่งเธอไปศึกษาด้านธรรมะเธออยากเรียนกับใครอยากเรียนกับพระองค์ไหนบอกมา อยากเรียนกับพระท่านใดพ่อจะได้ส่งเธอไปศึกษาวิชา ถ้าเรื่องของวิชาธรรมะเกล้ากระหม่อมอยากจะเรียนกับพระมหาไพรวันโอ้ยแกไม่ใช่พระมหาไพรวันลูกแกคือเจ๊แพรรี่แล้วตอนนี้ เธอไม่ดูข่าวบ้างเลยแกสึกตั้งนานแล้วก็เป็นดาราหนู ถ้าอย่างนั้นเกล้ากระหม่อมจะขอเรียนกับพระมหาสมปองไอ้ยันหนักเข้าไปเลยสึกแล้ว ลูกแกไปร้องเพลงอยู่นู่น มีคนอื่นอีกหรือเปล่า ถ้างั้นเป็นหน้าที่ของเด็จพ่อที่จะต้องจัดหาพระอาจารย์ที่จะมาให้เกล้ากระหม่อมได้ศึกษาถ้าเช่นนั้นเอาอย่างนี้ เธอไปศึกษากับพระอาจารย์โทนี่ดีกว่า พระอาจารย์โทนี่ถูกต้องอาจารย์โทนี่เนี่ยท่านเป็นพระแต่ท่านมีความรู้ ท่านเป็นพระมาจากเมืองนอกแต่ท่านมาศึกษาวิชาธรรมะจนหลงไหลและก็บวชอยู่ที่นี่ไม่สึกท่านอยู่ที่ภูเขาลับเมฆ นะพ่อเองก็เคยเป็นศิษย์เก่าของพระอาจารย์โทนี่วันนี้พ่อใจนายพูนทหารคนสนิทนำเรื่องนี้ไปบอกกล่าวกับท่านอาจารย์โทนี่ ดูสิว่า อาจารย์โทนี่ยังจะรับสอนเธออยู่หรือเปล่าหากพระอาจารย์โทนี่ท่านยังรับสอนพ่อจะส่งเธอไปศึกษาวิชาในทันทีลูกสุริยาพระเจ้าข้าเสด็จพ่อ ถ้าอย่างนั้นเกล้ากระหม่อมขอกราบ
ถวายบังคมลาเสด็จพ่อและก็เสด็จแม่ เพื่อจะได้พักผ่อนเตรียมเนื้อเตรียมตัว
โชคดีนะลูกนะ สุริยาเตรียมเนื้อเตรียมตัวลูกนะ รอวันที่พ่อและแม่เธอจะส่งเธอไปศึกษาวิชาในด้านธรรมะ เตรียมเนื้อเตรียมตัวลูกนะ
พระเจ้าค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่ ถวายบังคมลาพระเจ้าค่ะ
ก็จะต้องเป็นหน้าที่ของนายพูน ที่จะต้อง นำเรื่องนี้ไปบอกข่าวกับพระอาจารย์โทนี่นะ วันนี้ก็ต้องฝากนายพูน นายพูนช่วยไปประกาศข่าว นำข่าวเรื่องนี้เนี่ยไปบอกกล่าว นายพูนเข้ามานี่หน่อยสิ นายพูน
ก่อนอื่นเกล้ากระหม่อมนายพูน
ชื่อเล่นชื่อพูน แล้วชื่อจริงอ่ะ ชื่อจริงว่าพลเอกประพูน จันทร์อังคารพูน เป็นอะไรกับท่านประยุทธ์ จันทร์โอชา พี่บ่าวครับ ถวายบังคมให้เป็นที่เรียบร้อย ก่อนอื่นนายพูนกราบทูลบังคมพระบรมบัญชาทรงร้อนพระทัย พระองค์ทรงจักก็ไม่พลาดธรรมรัตน์เล่าความถามหา ผมพูนนายเสวยชีวารักสังเถิดนะ อย่าได้เกรงใจ ร้อย โอ้โห วันนี้มาเป็นจังหวะ มาเป็นจังหวะ รำมาวง เอาแน่นอน เอาใจกูออทิศเลย หนูเจตาย หนูแกคลาวรำวงนี้ตายแล้ว วันนี้เกล้ากระหม่อมก็เลยมาเป็นบทเป็นกลอน อ๋อ เป็นเช่นนั้นพระเจ้าข้า นี่นายพูน ก่อนจะพูดเรื่องการศึกษาวิชาธรรมะของเจ้าชายสุริยา ถามเกี่ยวกับบ้านเมืองหน่อยว่าตอนนี้พ่อแม่พี่น้องประชาชนเราเป็นยังไงกันบ้าง ประเทศชาติเราตอนนี้มีปัญหาอะไรบ้าง ถ้าแหลงถึงปัญหาของประเทศไทย ปัญหาของพี่น้องประชาชนตอนนี้ก็ยังกันอยู่หลายจริง นี่สดๆ ร้อนๆ เพิ่งผ่านไปสำหรับการเลือกตั้ง อ๋อ เลือกตั้งนี่ผ่านไปแล้วพระเจ้าข้า จึงถือว่ามีคนไปใช้สิทธิ์กันอย่างมากมายสำหรับปีนี้ ผ่านพ้นไปแล้วสำหรับการเลือกตั้ง ทุกอาชีพไปเลือกตั้งกันหมด นักเรียนนักศึกษาไปกันเพ แม่ค้าแม่ขายทุกคนไปเลือกตั้งหมด มีอยู่หนึ่งอาชีพที่ไม่ชอบการเลือกตั้ง อาชีพอะไรอ่ะ อาชีพแม่ค้าในหลาดครับ อาชีพขายเนื้อหมูเนื้อไก่ขายผลไม้ แม่ค้าในหลาดนี่ส่วนใหญ่ไม่ชอบการเลือกตั้ง ทำไมถึงไม่ชอบอ่ะ เอาเลยชอบพรือ เลือกแล้วตั้ง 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 ไม่ซื้อแล้วใครชอบ อ๋อ เป็นเช่นนั้นพระเจ้าข้า เดือดร้อนตอนนี้หลายอาชีพเดือดร้อนกันจริง ไม่ใช่ทำพรือ เดือดร้อนกันหมด โดยเฉพาะหว่างนี้การเมืองก็ดุเดือด พ่อแม่พี่น้อง มันจะแหลงบายอ การเมืองพระเจ้าข้า จริงถือว่าตอนนี้นี่การเมืองก็ดุเดือด อันนี้เราแหลงแบบเป็นกลาง ถือว่าเรานี่ชอบทุกพรรค ตามใจพรรคไหนพร้อมที่จะเข้ามาบริหารประเทศเพชร แต่บางคนมองพอ ไม่ใช่แหลงบายอ บ้าการเมือง บ้าแก่ตายแล้ว ตื้อพรือ ตื้อแก่ตายปอน เหรอพระเจ้าข้าเลยชอบจริง แฟนคลับลุงตู่ก็ไปด่าก้าวไกล แฟนคลับก้าวไกลก็ไปด่าลุงตู่ หันสิ้นแต่พ่อเฒ่าผม ทำไมอะ ขนาดเรื่องสี ต้นคิดแล้วยังเอามาแบ่งกันเลย เรื่องอะไรนะเรื่องสี เพราะว่าพรรคการเมืองทุกพรรคมีสีเป็นของตัวเองทั้งเพ พรรคลุงตู่ รวมไทยสร้างชาตินั้นสีน้ำเงิน เพื่อไทยนู่นสีแดงของน้องอุ๊งอิ๊ง ทีนี้สีส้มมันของก้าวไกลแด เด็กรุ่นใหม่ของพิธา พ่อเฒ่าผมขับรถอยู่กลางสี่แยก มันพาหลานไปเที่ยว ขับรถอยู่กลางสี่แยก เห็นสี่แยกไฟแดง แกเห็นสีแดง แกถือว่าสีเพื่อไทย แกไม่เอา แกบิด 120 รถ 10 ล้อชนตายโหงพ้น โอ้ เป็นเช่นนั้นพระเจ้าข้า แล้วบ้าแก่ใจ อันแม่เฒ่าผมขาดหุ้นคนหนึ่ง ทำไมอะนายพูน แม่เฒ่าผมแล้วถือลุงตู่ไอ้ยะ ไม่มีเนื้อแก แกรักอาฆาต อ๋อ เป็นเช่นนั้นพระเจ้าข้า แม่เฒ่าผมแล้วรักอีตายกับลุงตู่ หันขนาดว่าไปหาหลานบ่าวที่วัด หลานบ่าวบวช พอไปเห็นหลานบ่าวนุ่งจีวรสีส้ม แกถือว่าสีก้าวไกล แกไม่เอา แกออกจากวัด แกไปหาจีวรสีน้ำเงิน เพื่อว่าลุงตู่มาถวายสังฆทานนั่นแหละเนี่ย โอ้ เป็นเช่นนั้นพระเจ้าข้า ว่าหนุก ไอ้เรื่องการเมืองนี่เป็นสิทธิเสรีภาพ พี่น้องเลือกไปเลย ไม่ต้องคิดอะไรมาก โอ้ เป็นเช่นนั้นพระเจ้าข้า ตามใจใครมาบริหารเราก็ทำงานกันแล้ว โอ้ เป็นเช่นนั้นพระเจ้าข้า จริง ถือว่าตอนนี้นี่พี่น้องหลายๆ คนเขาก็เดือดร้อนกันหมด โอ้ เดือดร้อนกันหมดพระเจ้าข้า เดือดร้อนกันทุกอาชีพ เนื่องจากว่าเศรษฐกิจ ความลำบากของพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยนี่ก็มาก โอ้ เป็นเช่นนั้นพระเจ้าข้า ตอนนี้อาชีพอะไรเดือดร้อนมากที่สุดอะนายพูน อะไรก็พระเจ้าข้า ตอนนี้อาชีพอะไรเป็นอาชีพที่เดือดร้อนมากที่สุด ตอนนี้อาชีพที่เดือดร้อนมากที่สุดคือแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวครับ อาชีพแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวที่เดือดร้อน เดือดร้อนยังไงอะนายพูน อ๋อ ถ้าไม่เดือดไม่ร้อน ลวกเส้นไม่สุกครับ เพราะฉะนั้นอาชีพแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวนี่แหละทั้งเดือดทั้งร้อน ไอ้บ้า ไม่ได้หมายความว่าเดือดร้อนอย่างนั้นหนอ ฉิบหายแล้ว เข้าใจผิดเหลือแท้ เพราะเป็นเช่นนั้นพระเจ้าข้า ว่าหนุก จริงบ้านเราชาติหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่าง ตอนนี้พี่น้องประชาชนชาวไทยก็ถือว่าได้รับความเดือดร้อนกันทั้งเพ จริง ลำบากหลายสิ่ง และตอนนี้นายพูนอยู่บ้านทำอาชีพอะไรอะ หว่างนี้ผมเป็นเถ้าแก่ผลไม้ครับ เป็นอะไรนะ เป็นเถ้าแก่ผลไม้ พอดีเคยไปขับแมคโครเลยก็พอดีหน้าแขนหยิกออกใช่ไหม เพราะเป็นเช่นนั้นพระเจ้าข้า ลำบาก ขนาดไปแบกน้ำให้กับโกดแกหยิกปลาปน อ๋อ แล้วตอนนี้ทำอาชีพขายผลไม้พระเจ้าข้า ตอนนี้เกล้ากระหม่อมกำลังทำอาชีพธุรกิจผลไม้ นายพูนที่บ้านขายผลไม้อะไรบ้างอะ ที่บ้านผมมีทุเรียน 10 ไร่ มีเงาะ 10 ไร่ มีลองกอง 10 ไร่ มีแตงโม 10 ไร่ แล้วก็มีมังคุดอีก 10 ไร่ โอ้โห นายพูน เกือบ 100 ไร่ รวมอยู่ใน 10 ไร่อันเป็นครับ ตามใจลองกอง ตามใจทุเรียน ตามใจมังคุด ตามใจอุบาทว์ไรนี่ กองอยู่ใน 10 ไร่ยันเพนี่ เพราะเป็นเช่นนั้นพระเจ้าข้า และลำบากกันนี้ตาย พี่น้องประชาชนชาวไทยเรา เดือดร้อนกันว่างนี้ไม่เตะทำพรือ แล้วเมียนายพูนน่ะ ตอนนี้เมียนายพูนน่ะทำอาชีพอะไรอะ เมียผมตอนนี้ทำอาชีพเปิดร้านขายของชำครับ ทำอาชีพอะไรนะ เปิดร้านขายของชำ อ๋อ เปิดร้านขายของชำพระเจ้าข้า ขายดีไหม ขายดีพระเจ้าข้า ขายหมดเลย โทรทัศน์ พัดลม ตู้เย็น เห็นว่าต่อเช้าขายบ้านแล้ว อ้าว ทำไมเป็นเช่นนั้นนะ ว่าเดือดร้อนกันเด้ ไม่ติดตำปรีกันเด้ โอ้ ลำบากครับ ลำบากหลายสิ่ง ลำบากหลายอย่าง ถือว่าวันนี้นี่ก็รู้สึกบายอกบายใจนี่ผมได้มาภูเก็ต มาเที่ยวภูเก็ตพระเจ้าข้า รู้สึกบายอกบายใจ วันนี้ต้องขอบคุณไปยังโกออสที่ช่วยดูแล วันนี้ถือว่ามาตรฐานเลย ถือว่าบายอกบายใจ นู่นเจ๊ตายจนคิดเลย เดินมาหาผมตั้งแต่วันเย็น เจ๊ตายพระเจ้าข้า หรอยแกถือเบอร์ดี้มา 15 ป๋อง แล้วก็เมลอนอีกสามสี่ถ้วย ว่ากินกันพุงบาน เพราะเป็นเช่นนั้นพระเจ้าข้า แล้วกับข้าวก็กินหรอย งานนี้ ไอ้ฝีมือเจ๊เมียขูดพร้าวนี่ไม่ต้องห่วง เป็นเช่นนั้นพระเจ้าข้า หรอยๆ เพงานนี้ถือว่าแม่ครัวก็บายอกบายใจ โดยเฉพาะวันนี้หนมจีนแล้วกินหรอย ขนมจีนพระเจ้าข้า หนมจีนชาติกินดีจริง ของพี่สาวอุ้ยกับของน้าไข่แล้วชาติกินดี อ๋อ ทำขนมจีนพระเจ้าข้า สโลแกนหรอย หนมจีนของน้าไข่กับพี่อุ้ย สโลแกนว่ายังไงอะ เส้นเหนียวเคี้ยวไม่ขาดอะ ไอ้บ้าจะพูดเสียหายอะ เขาอีด่าเอาให้ หยอกเน่นะอุ้ย หายหนุกวันนี้บายใจถือว่า โอ้ สบายอกสบายใจพระเจ้าข้า ถือว่ามาตรฐานไปเลยวันนี้ แล้วลูกนายพูนเป็นยังไงบ้าง ถามเรื่องเมียก็ต้องถามเรื่องลูก ลูกนายพูนตอนนี้เป็นยังไงบ้างอะ อ๋อ ลูกผมบายดีทุกคนครับ ถือว่าได้ทำงานทุกคนนั่น ลูกผมนั่น ลูกนายพูนพระเจ้าข้า ลูกเกล้ากระหม่อมได้ทำงานเป็นนะ อันลูกสาวผมได้ทำงานอยู่บนเรือบิน ทำงานอะไรนะ อยู่บนเรือบิน เป็นอะไรอะ ได้เป็นแอร์โฮสเตสนั่นนะ อยู่บนเรือบินเป็นพนักงานไม่ใช่ธรรมดา แล้วลูกชายมีหรือเปล่า ผมยังลูกบ่าวสองคนครับ อ๋อ มีลูกชายสองคน ลูกชายได้ทำงานหรือยัง ได้ทำงานครับ ลูกชายคนที่ 1 เรียนจบจากเทคนิคภูเก็ต เรียนจบช่างยนต์นั่น เรียนจบช่างยนต์พระเจ้าข้า ตอนนี้มาเปิดอู่อยู่ที่บ้าน อู่ซ่อมรถ อู่บาสครับ เสพแต่กัญชาอย่างเดียว พอเสรีถึง อ๋อ เป็นเช่นนี้พระเจ้าข้า และลูกชายคนที่สอง ลูกชายคนที่สองก็ถือว่าไม่ธรรมดา เรียนจบการไขว่คว้ามานั้น เรียนจบการไขว่คว้าพระเจ้าข้า ลูกศิษย์ของน้องเอกมือซ้ายกอดนะ เรียนจบการไขว่คว้ามาเลย ทำอาชีพอะไรอะตอนนี้ ช้อนปลาครับ อ๋อ เป็นเช่นนั้นพระเจ้าข้า หรอยจริงบ้านเราหนุกๆ ทั้งเพ วันนี้ก็เป็นหน้าที่ของนายพูนนะ ได้ทำตามรับสั่งเดินทาง เพื่อที่จะนำข่าวเรื่องนี้ไปบอกกับพระอาจารย์โทนี่นะนายพูนนะ ฉันฝากด้วยนายพูน ให้นายพูนจัดการให้เป็นที่เรียบร้อย แล้วนำข่าวกลับมาบอกเรานะ นำข่าวกลับมาบอกเราด้วย ว่าพระอาจารย์โทนี่ท่านจะยังรับสอนเจ้าชายสุริยาอยู่หรือเปล่า ให้เป็นหน้าที่ของเกล้ากระหม่อมนะ พระองค์ไม่ต้องเป็นห่วงเลย เรื่องนี้ผมนำไปเดินทางไปบอกเอง ถ้าอย่างนั้นเชิญเดินทาง ไอ้เหี้ย เป็นถึงเจ้าเมือง เป็นถึงองค์ราชาพระมหากษัตริย์ เราลูกน้องให้เดินทาง แกไม่นึกให้ตังค์เลย กูก็ไม่สักบาทหนึ่งในเป๋าทำพรือทีนี้ ต้องขอแหละ เฮ้ย เกล้ากระหม่อมเดินทางแล้วพระเจ้าข้า โชคดีนายพูน